เจอกันอีกแล้วกับตุ่มน้ำคนเดิมเพิ่มเติมนะคะ วันนี้พามาดูทาวน์เฮาส์หลังมุมได้เนื้อที่เยอะนะคะ โซนรามอินทรา รามอินทราหกสิบห้า เราจะเข้าทางรามอินทราหกสิบห้า หรือว่ารามอินทราหกสิบเจ็ด ก็ได้เนาะ ใกล้รถไฟฟ้าสถานีรามอินทรากมหกนะ หมู่บ้านรามอินทรานิเวศ ทาวน์เฮาส์หลังมุมนะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว เนื้อที่ ยี่สิบแปด ตารางวา หน้ากว้างนะคะ ทาวน์เฮาส์จอดรถในบ้านได้ สองถึงสาม คันนะคะ ประตูทางเข้า สาม ประตูเนาะ มีประตูเลื่อนบานสไลด์ สอง ทาง แล้วก็ประตูเล็กตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ เข้าได้อีกเท่ากับประตูเข้าบ้าน สาม ทางนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ภายในบ้านจอดรถได้ สองถึงสาม คันเนาะ มีบริเวณพื้นที่ด้านข้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวบ้านกันเลยนะคะ บ้านตกแต่งสไตล์มินิมอลนะ หลังเนี้ย หลังนี้หลุดจองมานะ หลุดจองมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังรอหลังนี้อยู่ กลิ้งก้างเข้ามานัดชมได้ทุกวันเลยเนาะ อ่า ชั้นหนึ่งประกอบด้วย หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และหนึ่งห้องครัวเนาะ ตกแต่งสวยงามพร้อมอยู่เลยนะคะ เฟอร์ตามที่เห็นในภาพเลยเนาะมาดูห้องน้ำชั้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานนะห้องโถงมีขนาดกว้างนะคะ มาดูโซนห้องนอนกันก่อนนะคะ ประตูขาวห้องครัวเนาะ ส่วนประตูไม้ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ด้านล่างมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ มีหน้าต่างคอนเน็กด้านหลังหนึ่งจุดเนาะ ถัดมาดูโซนห้องครัวกันต่อเลยค่ะห้องครัวตกแต่ง built-in ก่อเคาน์เตอร์ครัวใหม่นะคะ พร้อมหัวฝังแก๊ส hood ดูดอากาศ เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ตามที่เห็นในภาพเลยเนาะ มาดูประตู connect ด้านหลังนะคะ ยังมีพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ สำหรับตากผ้าก็ได้เนาะ ถัดมาดูประตู connect ด้านข้างเนาะ ประตูคอนเน็กด้านข้างมองเห็นหน้าบ้านชัดเจนเลยนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลย มีพื้นที่ตรงนี้ด้วยเนาะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่มีขนาดพื้นที่เทียบเทียบกับบ้านแฝดได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่มีต้นไม้ก็ยังจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะคะ ประมาณจอดรถได้ สองถึงสาม คันเลยนะคะ ถ้าเราตัดต้นไม้เนี้ยออก เผื่อท่านไหนที่มีรถมากกว่าสองคันเนาะ ไว้จอดในบ้านได้ เดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ขึ้นบันไดตรงมานะคะ เจอห้องนอนที่หนึ่งเลยค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งอยู่ด้านหน้านะ มีระเบียง สำหรับวันนี้ต้องขออภัยนะ ไม่ได้วัดขนาดหน้าบ้านแล้วก็ห้องนอนให้เนาะ อ่า พอดีวันนี้รีบนิดนึงเนาะ มีลูกค้านัดเข้ามาชมบ้านเยอะมากเลยค่ะ ระเบียงนะคะ ด้านข้างมองเห็นหน้าบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านด้านข้างด้วยเนาะ ตามที่เห็นในภาพเลย และยังมีไฮไลท์ของห้องนอนที่หนึ่งเนาะ แบ่งกั้นสองห้อง อ่ะ เดี๋ยวนะ แบ่งกั้นสองห้องตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ ตรงเนี้ย อ่ะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ตามที่เห็นในภาพเลยเนาะ เมื่อกี้เป็นห้องโถงโล่งๆที่เราเห็นอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็คือห้องนอน พร้อมเฟอร์เตียงนอนให้นะคะ ตามที่เห็นในภาพเลย บ้านหลังนี้หันหน้าทิศเหนือนะคะ รับแสงแดดนะคะ บ้าน รับวิตามินจากแสงแดดเนาะ ห้องนอนมีขนาดกว้างมากเลยนะคะ ห้องนอนมาสเตอร์ แบ่งกั้นให้เรียบร้อยเป็นโซนห้องนอน หรือนั่งเล่นห้องแต่งตัวอีกก็ได้นะคะ ตามใจลูกค้าเลยเนาะ ถัดมาค่ะ ช่วงตรงกลางบันไดเนาะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง ประตูสีขาวห้องน้ำนะ สวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานนะ ตามที่เห็นในภาพเลย แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ กระจกใสกั้นนะคะ แล้วก็ยังมีฝักบัวสองระดับตามที่เห็นในภาพเลยเนาะ ห้องน้ำตกแต่งสวยๆเลยนะคะ ปูแกรนิโต้ ทั่วห้องเลยนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลย ถัดมาดูห้องนอนที่สองกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนที่สองอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่มีระเบียง มีหน้าต่างสองจุดรับลมเย็นๆ ตามที่เห็นในภาพเลยเนาะ สำหรับวันนี้ตุ่มน้ำบ้านสวยขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากบ้านพร้อมสินเชื่อไว้ด้วยนะ ทิ้งท้ายด้วยทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ เข้าได้ทางรามอินทราหกสิบห้า หรือรามอินทราหกสิบเจ็ด ถ้าให้ตุ่มแนะนำเข้าทางรามอินทราหกสิบเจ็ดนะคะ เดินทางสะดวกไม่จอแจค่ะ